สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนด์เซมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับผม ตัวนี้เป็นพรีเมียมนะครับผม ตัวรถเป็นรถไล่นะครับผม สภาพสวยๆ สีสันเดิมๆครับ <coughs> เลขไมล์การทำงานครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ดอกยางเตี้ยๆนะครับ เป็นรถไล่นะครับคันนี้ พี ที โอ สวยๆครับ แขนยกแน่นๆ ไม่มีรอยก่อนสนิมน้ำนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะผมกำลังมองหารถไถพรีเมียม อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับผม รถคันนี้มาในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ มาพร้อมกับใบมีดตันดินหน้า และอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผม และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ อ่ะ เรามาฟังเสียงเครื่องแล้วดูการขับเคลื่อนครับผม เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับ ไม่หอนไม่เคกเครื่องดีเกียร์ดีครับผม ตรวจเช็คสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เดินนิ่มๆเงียบๆครับผม ย้ำอีกครั้งครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม รถไถยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที คันนี้นะครับผม รถคันนี้มาในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม พูดคุยต่อรองได้ครับ เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็ทักเพจร้านมาได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ